สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมาพอกับทางช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนำด้วยครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับเสาร์มื้อนี้พี่น้อง เป็นเสาร์วันอังคาร ที่สาม เดือน มิถุนายน สองพันห้าร้อย หกสิบแปดพี่น้อง พามาอยู่ทั้งตลาดนัดโคกระบือทั้งอัน บ้านโคกเจริญอำเภอสว่างจังหวัดสกลนครพี่น้องพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดพามาสอบถามราคานำพี่น้อง เบิ่งมาเบิ่ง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 เพิ่นซื้อขายงัวควายพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้งัวหลาย วันอังคารแต่เก่าบ่หลายป่านนี้ได้พี่น้องวันอังคารแต่ว่ามื้อนี้หลายพี่ลึกงัว หลายกว่าทุกนัดพี่น้องงัวหลังจากเขาประกาศ โรคแอนแทรกนี่ ยกเลิก การเฝ้าระวัง โรคแอนแทรกนี่ยกเลิกแล้ว งัวก็เริ่มเข้าตลาดคือเก่าพี่น้อง สร้างความมั่นใจให้เกษตรกรและพ่อค้าผู้บริโภค ว่าบ่เป็นโรคเป็นภัยคนก็เลยหลั่งไหลเข้ามาอีกคือเก่าพ่อค้าดอกว่า แต่คนซื้อก็ <laughs> บ่หลายพี่น้องคนซื้อบ่หลายนี่มันจะได้ห่างคนมาซื้อคนซื้อเลี้ยงบ่ค่อยมี แต่มีคือเก่าแต่ว่าหันมีบ่หลายไปใดพี่น้องมา มาเบิ่งบรรยากาศนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่าเขาเจ้าซื้อขายกันจังใด
คุณบอกตัวหนึ่ง อะไรครับคู่เดียวนะ ตัวได้ครับ
พวกมีจอยนั่นติข้างไฟ อันนี้แม่ลูกข้างไฟใช่แม่ลูกนี่
แม่ลูกกับจิ๊กของไฟครับ
บ่เป็นเจ้าของขายละไปแล้วนี่
ยัง
ขายจักบาทแล้วนี่
ห้องเป็นเศร้าสามครับ
เศร้าสาม
คู่นี่
โอ้สองตัวว่ามันตัวเดียวเนาะ นี่พี่น้องเศร้าสาม
ตัวใด เจ็ดพันเอาเชือกยกคอนะไป
<laughs> ก็เจ็ดพันแล้ว
ยามเลยใครความถึงมือเดียวนึงยาม
<laughs> บ่ให้ให้ซื้อที่หนึ่งละยามติ ฟังพี่ ฟังนี่ใส่หน่อยหลายอยู่นี่ หัวหน่อย อย่าส้นเด้อย่าส้นเด้ เจ้าของคนอยู่ใส่บ่ดิ บ่แพงดอก
ลักขายซะบ่วะ
ขายรถ
ขายสิบสามบ่
เท่าไหร่สิบสามนี่บ่
บ่แล้วหมื่นห้าร้อย
หมื่นห้าร้อยห่วย มันมีอยู่บ่ซ้ำนี่หมื่นห้าร้อย
นี่
พูดเขากำลังแก้มาผุนหมื่นห้าร้อยนายแว่ๆพุ่น
โอ้ตัว
เท่าไหร่ก็ราคาบ่น่ะ
เก้าเอ็ด
พุ่นอ่ะเศร้าเอ็ดพุ่นเจ้าชิว่าหมื่นห้าร้อยอยู่บ่ โอ้ย ได้ห้อยให้หมื่นห้าร้อยว่าสิ ตัวบักใหญ่หนึ่ง
นี่ความคิดเจ้าของ
ฮะ โอ้ความคิดคิดว่าสิซื้อหมื่นห้าร้อยนั่น
ข้อยก็จะไปขายสิบแปดสิบเก้าแบบ
พุ่นอ่ะคืออยากกำไรหลายแท้
มันจังรวยไว้
<laughs> จะรวยไว้ว่าซั่น เศร้า
เก้าไป
เก้าเก้าเอ็ด
เศร้าเอ็ด ราคาห้องว่าแม่นบอกมันสิต่อได้อยู่ดิ
ตัวนี้มาขายสิบเอ็ด
เนาะ เพิ่นว่าเศร้าเอ็ดว่าซั่น
โง่ไปม้วนนี่คือดอก
พี่น้อง มาหาซื้องัวเลี้ยงบ่ คงใส่เขาเจ้า มาหาเลาะหาซื้องัวเลี้ยงบ่ไปดูรถอยู่ <laughs> งัวหลายได้อมื้อนี้เลือกเอารถ งัวนี่ตัวงาม
ตัวไหนเลย สามตัว สามตัวเลย เออ สามสิบสอง เอาเมื่อกี้ว่าไอ้สามหมื่น เอาแล้วแม่เรา บอจะ ตอนไหนขายสามตัว
สามสิบสอง
นี่เราไปอยู่นี่
โอ้ยบอกไปนะเท่าไรสิขายสามตัว
ยินมา
เอารถเอาสามหมื่นเดี๋ยว ก็ได้มาขายสามตัวร้อยตัว พอพอเอาหันละ
สามหมื่นมาสิ สามตัว
เอาไปนี่สามสอง สามตัวนี่แหม่
จักบาทละซ้ำนี่
สิบแปดครับผม
ฮะ
หมื่นแปด
หมื่นแปดพัน
ผมตัวกูร้อนประหาร
หมื่นแปดพี่น้องเขาเจ้าซื้อราคาเพิ่น
หมื่นแปดพันบาทที่การครับ
โอ้เมื่อกัน ตัวจักบาทนี่
คู่นี้หกหมื่นห้าครับ
โอ้ถือตัวละสามหมื่นกว่า
สามสิบสองกับสามสิบสาม
นี่เนาะ สามสิบสามอันนี้เด้สันนี่
สามหมื่น
สามหมื่นบ่นี่ โอ้ไปเมืองการ
ตัวนั้น
หามันไปยังไงนะ
ทำมันอักเสบ
โอ้นี่งัวเถอะมันเป็นสิเนาะสอบเป็นแนวนี้พี่น้อง หำจากอักเสบ เพิ่นว่าขายเบิดแล้วว่าซั่นแถวนี้ เป็นงัวเนื้องัวเถิกใหญ่ ไปเมืองการว่าซั่นเพิ่นว่า ขายจักบาทละนี่
ยังมันจะขายลุง
เอา จักบาทราคาเพิ่น
ห้องไว้สามสิบห้าครับ
โอ้ สามหมื่นห้าดิเนี่ย
ไปพอพัน
เพชรพอพันบ่
ครับ
ที่เขาซ่องสมไปเบิ้งครับ
สม
หาแม่พันธุ์มา
หาแม่พันมา
ที่เขาซ่องสมไปเบิ้งแล้ว
โอ้ ราคาห้องไว้บ่สามสามสิบห้านี่ โอ้ควายเบิดละเวียดมาบ่มื้อนี่
มา
โอ้เวียดมาควายเบิดไว้เนาะ
เอามาขายครับเรื่องมันบ่ได้เอามาโซ่เลย
เนาะ สามสิบห้าราคาราคา ราคาห้องต่อรองไรผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเบอร์
ห่วย
ศูนย์เก้าหกโอ้พี่น้องเจ้าของ
เจ็ดหกเจ็ดครับ
เจ็ดหกเจ็ด
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งครับ
หนึ่งแปดเจ็ดหนึ่งพี่น้องสายเนื้อเด้อพี่น้องเด้อ
อ้วน
แบบใหญ่เลยบ่ต้องคุ้นอีก ไปจัดการได้เลยนี่พี่น้อง
อืม
เต็มเต็มเลย
อ่านที่เขาซ่อง
นะ
นั่นล่ะ
เขาแล้วผู้ตัวซ้ายตัวตัวเทิกตัวเทิกเนาะตัวแม่ใครดิ
เอาได้กูสมมึงเด้
ตอนนี้ว่าเถิกใช่ล่ะ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
หลังคือโกงพงนุ่งแล้วนั่น
ลูกผูมันเหี่ยว
บ่ <laughs> โอ้เพิ่นเบิ่งเงียวหลังเลยโกงลูกตัวเถิก
ลูกผู
นี่นี่นี่พี่น้องลูกเพิ่น เขาได้ราคาเพิ่น
ที่มา
หมื่นหาแม่ลูกนี่นะ โอ้พี่น้องหมื่นหาแม่ลูกมาจากคม
ว่า แม่แม่นั่งตัวหนึ่งแม่นั่งสาวแก่
อันนี้อันนี้สิบหาเนาะแม่ลูกเนาะ อันนี้อีดับนี่บ่ สาวแก่แม่ไม้พี่น้อง จักบาทนี่
หมื่นพันห้า
หมื่นหนึ่งกับพันอีกก็อีกพันหาร้อย
ครับผม
ราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อ เป็นสาวแก่ ยังบ่เคยได้ลูก
ยัง ยังพอพันนั่นนั่นอยู่
ยังบ่ยังบริสุทธิ์อยู่ <laughs> เพิ่นว่ายังบริสุทธิ์อยู่สันหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยราคาห้อง ต่อเอาห้อยพิษเด้อพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สองหกหนึ่ง
สองหกหนึ่ง
สองเก้าแปดหก
สองเก้าแปดหกพี่น้อง
เอาไปเรียกในพี่น้องเอ้ยมัน
เนาะ เพิ่นว่ามันถึกช่วงนี้เอาไปเลี้ยงไว้เนี่ย
เรียกช่วยเลย
ไปมีทีมีทางเลยซื้อมาไว้รวดพี่น้องไปเลี้ยงถึกๆนี่ พระเจ้าก็ไปคันไปเลี้ยงหมูบ่ล่ะ หมูมันแพงเด้
หมูมันเป็นคนเด้
อันนี้ งัวนี่ถือกว่าหมูเขาเจ้าแล้วบ่อยากซื้อเลี้ยง งัวเลี้ยงเนี่ย
แม่น
สูงร้อยสี่สิบพุ่นน่ะ
ร้อยสี่สิบกว่าอยู่หรอครับ
ลูกจักตัวแล้ว
ลูกตัวเดียวเลยครับ
โอ้ลูกตัวแรกบ่นี่โอ้ เท่าใดราคาเพิ่น
หมื่นเจ็ดพัน
โอ้หมื่นเจ็ดพันมาฮอดสองหมื่นตัวนี้ ลูกแม่บ่ ลูกแม่ย่างดี โอ้เพิ่นว่า
ลูกแม่บ่ดีทางในใจสปอร์ต
ลูกขาวลูกสีขาวพี่น้อง แต่ว่าแม่เป็นสีขาวกว่า หมื่นเจ็ดพันห้องไว้เนาะใส่อีกมือหนึ่ง มาจากตัว ขายแล้วเหลือสะเหลือตัวเดียวเนาะเหลือสองตัวพี่น้อง แล้วอีกโคมหนึ่งห้องเจเบอร์เบอร์เขาเบอร์ไหนล่ะ
ศูนย์แปดหก
สองแปดเอ้าศูนย์แล้วก็
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองแปดหนึ่ง
สองแปดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดสามเก้า
หนึ่งเจ็ดสามเก้าเนาะ โทรมา
ลูกแน่วัน
โทรมาพี่น้องโทรมาผู้ใดสนใจก็ได้ ฮะพี่น้องเจ๊ ต้องไป
ไอ้บูเนี่ย
เพิ่นว่าจักบาทล่ะได้ยินเพิ่นว่าบ่
บ่ได้ยินเลย
สามพันห้าเปอร์เซ็นต์
โอ้สามพันห้า
สามพันห้า
หมื่นสามพันห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง ลูกเพิก แต่ว่าเจ้าของจักไปใส่ดอก นี่พี่น้อง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยราคาห้องต่อไหลเด้อพี่น้องเด้อ เต้ยได้ยังหน้าไม้ละมือนี่ โอ้เป็นแม่เบิดบ่หรือผู้ โอ้แม่แม่นางแม่สาวอย่างดีตัวนี้เนาะ เนาะนี่แม่สาวพี่น้อง คู่นี่จักบาทไอ้แม่สาวนี่ เพิ่นเมื่อยยืนมาเพิ่นเมื่อยยืน เท่าไดก็ราคาเพิ่นนี่
ตัวละหมื่นห้าร้อยครับ
โอ้หมื่นห้าร้อยพี่น้องตัวละหมื่นห้าร้อยเถิกคือคือกันบ่ เถิกกับราคาเดียวกัน โอ้หันซื้อพัทั้งสามเนี่ยถือตัวละหนึ่งหมื่น ห้าร้อยบาทนี่สิบ่
ต่อรองได้อีกด้วยครับ
โอ้นี่ขึ้นว่าราคานี่ยังต่อได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นงัวหน่อยแม่นางพี่น้องเถิกมีเถิกหนึ่ง หนึ่งหมื่น
เชิงเงินเหรอครับ
เนาะ
ไทยไทย
งัวตัวนี้ตัวนี้เป็น ตัวนี้เป็นงัวไทยพี่น้อง สายเนื้อก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าหมื่นห้าร้อยว่าซั่น สามตัวราคาเดียวกันห้องใส่กัน ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาพี่น้องสอบถามห้อยเต้ยเบอร์ติดต่อเบอร์
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดครับ
เจ็ดหนึ่งเก้าแปดห้อยเตยเด้อพี่น้องเด้อ
ต่อรองได้สุดโตคือเก่าแหละครับ
อ่าเพิ่นว่าราคานี่ยังต่อได้อีกพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยพี่น้อง
เอาไปเนื้อก็ดีครับ
เนาะ สายเหนือได้พี่น้องอันนี้ก็สายเลี้ยงได้อยู่
ย่านเขามาลักซื้อ
ย่านเขามาลัดซื้อติ โอ้ยาวเลยเนาะ สูงร้อยเศร้าหาบ่ ลูกเทิกหรือลูกแม่ล่ะ
ลูกแม่
ลูกแม่อย่างดีลูกแรกพร้อม
ลูกหนึ่งลูกสอง
เขาสั่นเนาะเขาก็บี้เนาะ
เขาก็บี้
เป็นว่าเขาก็บี้พี่น้อง สายเลี้ยงอยู่ ตักบาทราคาเปิด
สองห้าร้อย
สิบสอง หมื่นสองพันห้าร้อยเพิ่นว่าพี่น้อง
ลูกแม่พ่อ
ลูกแม่ตัวห้องรถนี่สั่น
เขาซื้อเท่าไหร่
โอ้สิบสอง สิบสองห้าร้อย
แม่น
ห้องส่งพร้อมด้วยเนาะ
ส่ง กันเอง
โอ้ส่งบ่ไก่
ส่งบ่ไก่ส่งกันเอง
ส่งกันเองท้ายรถนี่บ่
ไก่รถ
<laughs> นี่พี่น้องเป็นงัวเลี้ยงอยู่ เพิ่นว่าผู้ใดอยากได้เดี๋ยวโทรเข้ามาโหลดเบอร์ติดต่อเขามีบ่ล่ะศูนย์หยังล่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหกห้อยพดพี่น้องผู้ใดอยากได้เด้อพี่น้องเด้อ
บ่บ่แห้งแล้วซุมื้อมันบ่ได้ขาย
บ่เปียคือบ่แห้ง
มันบ่ได้ขายซุมื้อ
โอ้เมื่อยติ โอ้บ่แห้งแล้วว่าซั่น
มันสิซื้อหยังมา
เวียดแชนรถมาเลย ช่วงนี้เวียดก็ซื้อซื้องัวเด้อพี่น้อง ควายเก่างัวเก่าช่วงนี้เวียด
เอารถสิบหกห้าร้อยนะ
นี่บ่
แม่น
ลูกเพิก
ลูกเถิกเล็บ
ลูกแรกบ่
ลูกแรก เล็บมันบ่ดี
บ่บ่รู้พี่น้องสูงร้อยสี่สิบกว่าพุ่น ยาวอาลาดแต่ว่าเป็นงัวทองมา เพิ่นว่าสิบหก สิบหกห้าร้อยได้พี่น้องตัวบักไง ปาด ราคาขายบ่สิบหกห้าร้อยนี่ บ่ได้ห้องอีกบ่ได้ต่อบ่ได้อีก
บ่ได้ต่อบ่ได้ได้ได้หยังเลย
เพิ่นว่าต่อบ่ได้บ่จ้ะ สิบหกห้าร้อย
เล็บหน้าบ่ดีบอกโลด
เล็บมันเป็นหยัง
เล็บมันเงือง
โอ้มันขังคอกโดนหมดเลยเลยมันเป็นน้ำพัดมันบ่
มันก็สิไม่รู้
โอ้เล็บมันเล็บมันเล็บมันบีพี่น้อง เล็บมันเงื่องขึ้น แต่ว่าลูกผมลูกบ่เป็นหยังเนาะ ลูกบ่เป็น สิบหกห้าร้อยราคาขายเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้
ราคาห้อง
ขายสิบหกห้าร้อยนั่น
เป็นห้อง
เบอร์เข้าเบอร์ไหนบ้านนี่
ศูนย์เก้าศูนย์
ศูนย์เก้าศูนย์
สองห้าเก้า
แล้วก็
สองห้าเก้า
สองห้าเก้า
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ด
เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดพี่น้องสิบหกห้าร้อยแต่ว่าเพิ่นว่าเล็บหนามันเงื่องเด้อพี่น้องเด้อนี่เบิ่งเอานี่
เล็บเล็บมันบ่จะดีบ่
เล็บเล็บเล็บหนามันเงื่องเล็บเล็บท้ายดีอยู่
นี่
เล็บลูกพอดีอยู่เนาะ โอ้สิบหกพี่น้องแม่ไง
ขายแต่แม่ก็ได้เนาะแต่กี้
แล้วแต่แล้วคือเอาแต่มันไม่มีตำหนิอีหยังตัว
พอมันจะเล็บเนาะ
ขาบ่ทกบ่หานบ่ บ่ น้องลูกคักอยู่พี่น้องเอ้าผู้ใดสนใจยังโทรเข้ามาหาเพิ่นพี่น้อง เถิกไงบ่
ตึกไง
ขายให้เวียดหรือขายคนไทย
ไทยคนไทยเขาไหน
โอ้ ตัวเนี้ยเขามาขายแต่คนไทยดอกบ่ขายให้เวียดดอก เนาะ บ่ขายให้เวียดดอกเราว่า ม่าน แม่ม่านม่านใหญ่แล้วพี่น้อง เพิ่นจะได้เศร้าหา เป็นม่าน สองหมื่นห้า ราคาห้องไว้ เพิ่นจะได้ห้าพันพี่น้องสองหมื่นห้า มันได้ลูกจักตัวแล้วนี่
ตัวที่สามในห้อง
โอ้ลูกสาม สูงร้อยห้าเพิ่นบ่ฮอดบ่
ด้วยคิดว่าแม่น
เนาะ ห้ากว่าๆเพิ่น ราคามันอยู่เท่าไหร่ล่ะนี่
จะได้บอนขายนะเพิ่นน่ะเศร้าหาครับ
มองเอาเลยเป็นบ่
ค่าเงินกันอยู่สามร้อย
เอาเศร้าหาเพิ่น
บ่ได้หยัง ค่ารถเพิ่นอยู่เนาะ
ยังค่ากันอยู่
จ้างรถเพิ่น
เนาะ
รถเจ้าของยังบ่ได้
เอามาแล้วกันเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องแต่ว่าสิได้กันจักบาท สิบสามสิบสามสิบสามห้าร้อยพอดี
อัน อันค่อยเงา ค่อยไงค่อยเงา บอกคันว่าค่อยหน่อยมันสิผิดใจมัน
เออ
มาซื้อบาทเมาถือใจแล้ว
เออ
ไอ้อะไร ไอ้อะไร
สิบสาม
พอแล้วห้องสิบสาม
สิบสามพี่น้องเบิ่งนะ
เบิ่งเบิ่งขาย
ถึงว่าเนื้อ
ขายสิบสอง
พระเจ้ากำลังต่อรองกันอยู่ไปบ่ฮอดหมื่น เพิ่นแยกลูกออกแล้วมาจักตัวละหมื่น เดี๋ยวตัวเดียวนี่บ่
เดี๋ยวอยู่สามครับ
โอ้ อันนี้ราคาแปดพันเจ็ดนี่ราคาขายบ่หรือห้องไว้
ต่อได้อยู่ครับ
เพิ่นว่ายังต่อได้พี่น้องแต่ว่าท้องว่างเนาะ
โอ้โหครับ
เนาะ
มาซื้อ
เอาไปรุ่นเอาแปดพัน แปดพันเจ็ดร้อย ของห่างวินเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเข้าเบอร์
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
เก้าหก
เก้าหก
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่
สามหนึ่งศูนย์สี่สี่เบิ่งแน่พี่น้องงวดตัวละค่าแปดพันกว่า เบิ่งเอาบ่ฮอดหมื่นเพิ่นว่า
มันแล้ว
เพิ่นแยก สามมือสามดิเขามาหลายอยู่พี่น้องตลาดมันหนาแน่นอยู่ไหม ตลาดมันแน่นอยู่ โอ้สามหมื่นสองว่าติ บักเล่อุด เล่เล่พี่น้องสามหมื่นสอง สามหมื่นสองขายแล้วบ่นัดได้เศร้าหาบ่ล่ะ ได้อยู่เนาะนี่เพิ่นขายกันแล้วพี่น้องเศร้าหา แม่บางใหญ่ยังบ่ได้เศร้าหากับโพดเพิ่นเลยเนาะ เนาะ <laughs> น้ำหนักได้กันพอดีเนาะ เพราะว่าหอยเวียดหอยคนไทยพี่น้อง บ่ได้มาตั้งแต่เขมรกับพม่าเออพม่าก็มาอยู่ คนหลายอยู่มื้อนี้ตลาดคึกคักดีอยู่พี่น้อง เวียดกับเขา เป็นแม่ลูกหรือแม่เดียว
แม่ลูกแม่ลูกมันขึ้นแล้วได้หนึ่งสองสามหมื่น
ใช่ โอ้เป็นแม่ลูกแต่ว่าหันขึ้นแล้ว
ตัวก้อนไม่ได้สมเลย
อืมนี่บ่ลูกคนนั้น โอ้ลูกตัวแม่พี่น้อง ลูกกระแดงดีอยู่เลยเนาะ ลูกแรกบ่
ลูกแรก
ง้อลูกแรกพี่น้อง ลูกแม่ แม่นี่สิสูงจักเส้น ร้อยสี่สิบพุ่นบ่ฮอดเด้เนาะ
สี่สิบขึ้นอยู่เลย
ร้อยสี่สิบบวกบวกอยู่บ่ นี่พี่น้องแต่ว่าก็ติดหูบ่นี่ หูจักหน่อยเนาะ หูกระทบจักหน่อยเพิ่นว่า ราคาหลายปานใด
สองหมื่นหกพัน
สองหมื่นหก ได้ทั้งสองตัว
ได้ทั้งสองตัว
สองหมื่นหกได้สองตัวเด้พี่น้องว่ามันได้ตัวเดียวเด้
แมวแมว
นี่ แยกก็ได้มันบ่ หันเศร้าหกนั่นได้สอง
ต้องหกได้สอง
หันหันแยกได้บัตรนี่
แยกเดี๋ยวบ่นี่อะไร
ยังบ่อะไรเลือกเอาเนาะหันแยกหันสีแพงกว่านี้ รวมแล้ว นี่พี่น้องเศร้าหกหันบ่แยก เป็นแม่ลูกแม่น่ะขึ้นแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สม ผู้ใดสนใจก็โทรมาหาพ่อพ่วน
เออ
เบอร์เขาเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งหก
ศูนย์หนึ่งหก
สามสามสองแปด
สามสามสองแปดเนาะ มีสองตัวเฮาเนาะ
ครับผม
นี่พี่น้องสองตัวเด้อพี่น้องเด้อโทรมาเลย
ไม่
ทางเฮาบ่นี่
พวกอะไรล่ะ
โอ้นั่นบ่ตัวน้อยๆนะบ่
ครับผม
โอ้นั่นนั่นตัวน้อยพี่ลูกมัน มันได้ลูกแรกบ่
โอ้ยเพิ่น รุดมากว่าอย่างนั้นเพิ่นสามหมื่น มองเดียวกันมองต่ำ
โอ้ แม่ดีเนาะ
ลูกแรก
แม่ดีอยู่เพิ่นได้เสียว
ต่อกันว่า
โอ้คนยังต่อกันอยู่
ว่าตั้งไม่มันคือจะโดนนะ
โอ้นี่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 ลูกมัน เพิ่นว่าเพิ่นต่อราคากันอยู่ว่าซั่น
บอกเพิ่นไปแล้วละ
ไปแล้วบ่
ไปแล้วล่ะครับ
โอ้นี่เนาะแม่ลูกนี่จักบาทราคามัน
แรกก็สามหมื่นสองครับ
โอ้ที่แรกเลยสามหมื่นสอง
เดี๋ยวนี้ลงมามาจากเพิ่นสามหมื่น
โอ้สามหมื่นนี่ขายได้ นี่มองขายราคาสามหมื่นนี่พี่น้อง แต่ว่ามาเอาเองบ่ได้ไปส่ง ผู้ส่ง
ส่งได้อยู่ครับคำว่าไก่ก็คุยกันได้
โอ้หันบ่หันบ่ไก่นั่นส่งได้เด้อพี่น้องเด้อนี่เป็นแม่ลูก เพิ่นว่าสามหมื่นมองขายว่าซั่น มีอีกบ่แม่หนึงบ่ แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
เท่าใดแม่นี่
แม่นั่นห้องหมื่นเจ็ดนี่ครับ
โอ้นี่เนาะเล่นี่เนาะ นี่พี่น้อง เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดเปอร์เซ็นต์ลูกจักตัวเหรอเฮ้อ
ตัวนี้ประมาณลูกสองครับ
ลูกอยู่สองตัวนี่เนาะนี่พี่น้อง
ลูกสองลูกแรกแล้วลูกสอง
เพิ่นว่าหมื่นเจ็ดพันลูกตัวผู้
อันนี้ต่อรองได้ครับนี่ก็ได้
เนาะ ราคานี่ยังต่อรองเลยเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจก็โทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเข้าเบอร์
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามศูนย์หก
สามศูนย์หก
แปดเก้าห้าเก้า
แปดเก้าห้าเก้า
ทีมงานหอยอินที่เก้าครับ
ทีมงานห้อยอินพี่น้องผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามาเด้อ งัวเลี้ยงสายเลี้ยงพี่น้องโคมสามเด้อนี่เนาะ งัวใหญ่ แม่ลูก แม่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 ลูก
ครบสาม
โคมสามบ่โอ้ เมื่อนั้นเขาเจ้าโทษน้ำโยตัวที่เจ้าซื้อไปนะมันเขาเจ้าเขาเจ้าบ่จักเบอร์
เออได้เยอะนี่ไอ้พวงเป็นผู้โทษ
บ่
ได้เยอะ
อ๋อ
เออ
เท่าไรราคาเพิ่นนี่
เออมันผู้ตัวมันนี่บอก
เออเบิดสามนี่
มันทั้งสามมาเสียวหาสิบสอง
ห้าหมื่นสอง
เออ
นี่พี่น้อง
ชื่อสามจะได้หาเด้มันม่านไปสองเหรอ
เนาะ โอ้นั่นก็มัน
เออนี่ก็
นี่ก็มัน ซื้อสามได้ห้า เนาะ ร้อยห้าสิบห้าความสูงนั่น นี่พี่น้อง
เราบังลูก
เบิ่งรูปเบิ่งถ่ายเบิ่งนี่พี่น้องพุ่นนะ แม่นี่ม่านเรียบร้อยเนาะ
ม่าน
ม่านพี่น้องแม่นี่ก็ม่านแม่ใหญ่นี่ก็ม่าน ซื้อมองเดียวนี่จบเลยพี่น้อง ห้าหมื่นสองราคาห้อง หรือราคาขาย
ขายลุดได้เล็กน้อย
โอ้เพิ่นว่าลดได้เล็กน้อยเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเบอร์ติดต่อเฮาเบอร์ ศูนย์หยัง
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
แปดหกสอง
แปดหกสอง
สามสองสองสี่
สามสองสองสี่เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องผู้ใดสนใจแล้วก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อนี่ พวกนี้เพิ่นเป็นตะเลี้ยงแม่บอกใหญ่นึง สายเลี้ยงพี่น้องสายเลี้ยง
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าเลย
เพิ่นว่าสูงร้อยห้าสิบห้าว่าสันแม่มัน อ้าวผู้ใดสุผู้ใดมักก็โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ พอเลี้ยงอยู่ดอกพอต่อเพิ่นอยู่ ฮอดหมื่นบ่ล่ะนี่ โอ้สิบห้าหมื่นห้าพันนี่บ่ อ้าวมันก็ได้ราคาดีเด้เนาะ หมื่นห้าพันพี่น้องสายเนื้อเนี่ยขายดีงัวเถิก พระเจ้างัวเถิกได้ขายดีช่วง
บ่ทันได้ขาย
แต่ว่าห้องไว้
ห้องไว้ต่อได้พร้อม
มันเป็นโรคมันเศร้าไปน่ะ
เศร้าแล้วพอยังเศร้าแล้ว
เศร้าแล้วเนาะลูกแม่บ่
ลูกผัว
ลูกตัวเถิก
ลูกผัวเถอะ
อืม แต่ว่าลูกแขนนั้นตั้นดีอยู่เนาะ สิบสามห้าร้อย
จ้า
โอ้ส่งฮอดเฮือนพุ่น
ส่งวัดประเทศไทยมันก็ส่งไปนั่นดอกพ่อใหญ่มันถูก
เขาเจ้าว่าสุราษฎร์
ขายในตลาดนะครับ
สุราษฎร์สุราษฎร์ไปบ่
บ่ไปบ่ไปสิบสามร้อยขายอยู่นี่บ่ไปส่ง
สิบสามร้อยไปส่งสุราษฎร์พอดีเบิดเนาะ
เบิดบ่ไปบ่ไปพ่อใหญ่บ่ไป
เบิด บ่ไปเพิ่นว่าบ่ไปว่าซั่น
แล้วย่อมแล้วย่อมแล้ว
โอ้แถวสกลหันส่งอยู่
บ่ไปส่ง ขายกันขาดอยู่นี่เลยพ่อใหญ่
อืม โอ้ขายอยู่นี่เมื่อเอาเมื่อเอาแกเมื่อเอง
ครับ ครับผม
สิบสาม บ่มีรถบักเถิกกันเจ้าบ้านบักเถิกกัน
ของไอ้ขี้ตัว
โอ้ของคนละเจ้าทางเฮามีเจ้ามีตัวมีสองตัวนี่เนาะ
ตัวเท่านี้ละ
นี่พี่น้องของห่างวิน
โอ้ยถือควันน้ำ
ห่างวินเบอร์เบอร์เขาเบอร์อะไรล่ะห่างวิน
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองหนึ่งเก้าหนึ่ง
สองเก้าสาม
สองเก้าสามพี่น้องผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อ เพิ่นว่าไปส่งอันบ่ได้ไปส่งว่าซั่นเพิ่นว่า
สามพันห้าร้อยตัวน้อยๆเอาเถอะ
แม่ลูก แม่ทั้งลูกนี่จักบาทละทั้งแม่ทั้งลูก
สิบสามห้าร้อย
โอ้สิบสามห้าร้อยสิบสามห้าร้อย แม่เมื่อหนึ่งลูกสามพันห้า อืม
ขายหกพัน
ทางเข้าขายอะไรไปนี่
ขายหกพัน
แม่ลูกดิบ่
เออ
หกพันซื้อๆนี่
หกพัน
มีหลักบ่นี่
บ่
เอา
คือกันนะอันนั้นมื่นกว่าไหนไม่ได้ขายน่ะ
โอ้ย แม่ลูกนี่หกพันสี่ร้อย
เออ
ซื้อๆนี่ มันแมนอีหลีติ
เอาไม่ดีเลยเดี๋ยวแยกกันเลี้ยง
ไผละไผละซื้อ
อันเด็
โอ้เขาจะซื้อไปเลี้ยงบ่
เราก็จะซื้อไปเลี้ยงเนี่ยไป
แม่ลูกได้สองตัวพี่น้อง
นี่เด็หมื่นกว่ายังไม่ได้ขายหมื่นสามห้อง
หก หกพันสี่ร้อยขายแล้วลูกแม่บ่ ลูกแม่อย่างดีโอ้ยพี่น้องนี่ราคา
นี่เด็
แต่ว่าตัวนี้นั่นห้องไว้หมื่นสามพัน
อืมสมแล้วนี่
สมแล้วเรียบร้อยเนาะ
วันที่เจ็ดมกราคม
เป็นแม่สาวบ่นี่
แม่ลูกลูกแรกได้ลูกหนึ่งแล้ว
โอ้สาวแรกลูกแรกลูกหนึ่ง
ลูกหนึ่งไปแล้ว
ลูกหนึ่งแล้วเป็นงัวลูกหนึ่งนี่ลูกที่สอง
ยังไม่ได้ขายอยู่
ห้องไว้เท่าไหร่ก็
สิบสาม
หมื่นสามพันราคาห้อง
อืม
ต่อรองได้
เพราะว่ามันไม่ได้ขาย
เนาะ
ขายหรอ
เบอร์เด้อพี่น้องเบอร์ติดต่อเบอร์ศูนย์
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ห้าสามห้าหนึ่ง
ห้าสามห้าหนึ่งห้อยบี้หรือห้อยพัน
ห้อยพัน
ห้อยพันเนาะห้อยบี้ไปใส่
ห้อยบี้อันเลี้ยงงัว
โอ้ให้เลี้ยงงัว
มันไปว่ารอดไร
<laughs> ห้อยพันห้อยพันพี่น้อง
แต่ว่าย่อมย่อม
นี่ผู้ใดสนใจอยากได้โทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ห้อยซื่อๆนี่เด้นี่ หกพันสี่ร้อยบาทพี่น้อง เอาไปส่งใส่แล้วนี่
ของเสียต้อมครับ
จักบาทแล้วนี่
สองหมื่นปลายนะ
สองตัวนี่ สองหมื่นเอ็ดนี่บ่ สองหมื่นปลายว่าสันพี่น้อง บ่
ยังอยู่ได้ซ้ำได้ร้อยเดียว
โอ้บักเถิกไง
เขาจะเลี้ยงพ่อบาท บ่เหลือพ่อบาทเลย
ฮอดสามหมื่นบ่นี่ ฮอดบ่ สามหมื่นสี่ นอกตั้งโทโลพี่น้อง นี่ละสามหมื่นสี่เพิ่นว่า โอ้ซื้อมาแล้วนั่น
ซื้อมาแล้วสิ
มือสิบเอ็ด คู่นี่ กำไรร้อยสองร้อยก็เอา นี่พี่น้อง เป็นงัวเถิกหน่อย มันห้าพันห้าร้อยอันนี้ก็ห้าพันห้าร้อยราคา ตัวละห้าพันห้าร้อยราคามันต้นทุนมันเนาะ
แม่นต้นทุนมันตัวละห้าสิบห้า
นี่ ห้าสิบห้าห้าพันห้าร้อยพี่น้องราคาต้นทุนมัน มีกำไรละขาย ให้มาเลยกำไรนั่นหันถือขายขาดทุนบ่ขาย
ขาดทุนบ่ขาย
ห้อยพดด้วยพี่น้องเด้อเบอร์ติดต่อเบอร์ ศูนย์ยังล่ะ
ศูนย์เก้าสี่คือเก้า
ศูนย์เก้าสี่
สองสองเจ็ด
สองสองเจ็ด
ศูนย์เก้าห้าหก
ศูนย์เก้าห้าหกพี่น้องนี่สองตัวนี่
มาเอาเด้อบ่แม่นให้เอาไปส่งเด้อ
มีกำไรนะมาเอาเด้กำไรเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นซื้อมาแล้วหมื่นเอ็ด
ซื้อสิบเอ็ดสองตัวนี่มีกำไรขาย
อืม นี่ก็ไม่ละขายรถเพิ่นว่าสองหมื่น แม่ลูกด้วยพี่น้องเด้อ นี่ลูกคนนี้เนาะ โอ้ลูกแม่ยาวเลยลูกมันไหม ลูกแรกมันบ่
ลูกแรก
เพิ่นว่าลูกแรกสูงร้อยสี่เนาะ ร้อยสี่ นี่พี่น้อง ราคาห้องไว้สองหมื่น คุณลูกคนลูกข้าวผูกข้ออยู่นี่ นี่พี่น้อง แข้งขาก็ดีอยู่ แต่ว่าราคา ราคาสองหมื่นเด้อพี่น้องเด้อนี่ ราคาห้องต่อได้เนาะ ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อพูดเลยสองหมื่นได้สองโต เบอร์ติดต่อเขาเบอร์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกสองเจ็ด
หกสองเจ็ด
หนึ่งหกเก้าเก้า
หนึ่งหกเก้าเก้า
ห้อยเสียงบ้าน
ห่างเสี่ยงห่างเสี่ยง หอยเสี่ยง เนาะผู้ใดสนใจเด้อพี่น้องเด้อโทรเข้ามา อุ้ยสนนี่นั่นน่ะสนนี่นั่นน่ะ โอ้เจ้าว่าหันเลขานี่ หอดมือหรอไป
เอาใส่ยกคู่ไปแล้ว
โอ้เอาคู่เลยเนาะ ระวังสนมันเด้อ เสียนเข้ามาหน้าใหม่มันผูกเอ็นงอนมันเนาะ ระวังระวัง
เข้าไหมงวด
เนาะ เขาอยากขายยกคู่อุ้ยระวังข้างดิ <laughs> เป็นงอนเขือกเนื้องอนเนื้อ แล้วหมูมันไม่ได้ขึ้นบ่
เดี๋ยวเอาตัวนี้ล็อกไว้กันครับ
โอ้ ลองไปก่อน มัดดีๆมัดดีๆปักเถิกเนื้อพี่น้องเนื้อ เพี้ยขมๆเลยสูง เป็นงอนเนื้อ อ่ะ อยากได้อยากอยากได้เศร้า
ให้จักบาท
เป็นงัวเป็นงัวเถิกหน่อย
พ่อให้จักบาทพ่อ
เพิ่นอยากถามเช็คราคาซื้อ
เอามื่นขึ้นเด้อ
หมื่นขึ้นตัวละหมื่นขึ้นมันบ่
มื่นขึ้นอย่าหลอดลงเด้อหลอดลงดู
อย่ารอดเพิ่นว่า ต้องขึ้นเด้
ต้องขึ้นเด้อ
<laughs>
ต้องใส่คือง่ายเลย
ซื้องัวแหน่นี่ตัวละหมื่นขึ้นแล้วว่ะ
เดี๋ยวฝันเจ้าสิบ่เป็นจริงกันไปซื้อให้แล้ว
เป็นจริงงวดนี่ละ
เจ้าฝันว่าจะคุณมั่วคือข่อยบ่แม่นติ
บ่ <laughs>
เออ
ตัวละหมื่นกว่าพี่น้อง
นั่นดิ
ลูกแม่ยังดี แม่ลูกลูกแม่ จักบาทละแม่ลูกนี่ โอ้หมื่นหกพันห้าร้อยพี่น้อง ลูกลูก หมื่นหกพัน ลูกแม่ได้พี่น้อง หมื่นหกพัน ห้าร้อย แล้วเพิ่นต่อกันอยู่พี่น้องเพิ่นกำลังต่อรองราคาอยู่ แต่เพิ่นห้องไว้หมื่นหกพันห้าร้อยบัดขายบ่ฮอดดอก นี่
พูดรถญี่ปุ่นว่าจุว่ามันรถเขาอยู่พี่แต่ก็
จักบาทเลยนี่
สองพัน
สิบสอง หมื่นสองไปไป จูงขึ้นไปห้างเก่าคนแล้วไปส่งเขาแล้ว
ลุกขึ้นที่เก่าเลย
ไปสิบสองหมื่นสองพัน